สวัสดีค่ะ ชื่อแคร์ค่ะ วันนี้มา ทำหน้าอกเสริมแล้วก็แก้ไขค่ะ เพราะว่าหน้าอกเดิม ขนาดเล็กค่ะ <laughs> ก็เลยอยากแก้ให้ใหญ่กว่าเดิมอะค่ะ จากเพื่อนแนะนำมาแล้วก็ดูผ่านอินเทอร์เน็ตอะค่ะ ก็อยากฝากบอกเพื่อนๆทุกคนนะคะที่ต้องการอยากจะทำศัลยกรรมไม่ว่าอะไรก็ตามนะคะอยากให้ศึกษาคุณหมอแล้วก็โรงพยาบาลนะคะสอบถามเพื่อนที่เขาเคยทำนะคะแล้วก็ตัดสินใจด้วยตัวของคุณเองนะคะว่าคุณต้องการขนาด แค่ไหนเพราะว่าซิลิโคน จะอยู่กับคุณตลอดชีวิตค่ะให้ตัดสินใจให้ดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อแคร์ค่ะ วันนี้จะมาเล่าประสบการณ์การทำหน้าอกนะคะ ก็เป็นเวลา1เดือนแล้วนะคะที่ทำมาค่ะ ก็หลังจากที่ทำนะคะ ก็รู้สึกภูมิใจแล้วก็ประทับใจนะคะ ในผลงานของคุณหมอที่ทำออกมาแล้วรู้สึกว่าสวยมากค่ะ ส่วนขนาดนะคะ เป็นขนาดที่พอใจค่ะ ดูแล้วไม่เวอร์จนเกินไปกับรูปร่างของเราอะค่ะ ไปทางไหนก็มีคนทักว่าหน้าอกสวยดูเป็นธรรมชาติค่ะ ครั้งก่อนไม่ได้ทำที่นี่ค่ะ ครั้งก่อนทำที่อื่นค่ะ ก่อนทำนี่จะกลัวมากนะคะ เพราะว่าหน้าอกเป็นหน้าอก งานแก้นะคะ เพราะว่าเคยทำมาครั้งแรกนี่จะเจ็บมากนะคะ ก็เลยกลัวว่าครั้งที่2จะเจ็บเหมือนกันนะคะ แต่ว่าที่ พอถึงวันทำจริงๆแล้วมันไม่เหมือนอย่างที่คิดอะค่ะ ไม่เจ็บมากเหมือนครั้งก่อนนะคะ ไม่รู้ว่าคุณหมอใส่อะไรให้ แต่ว่ารู้สึกว่า เจ็บแค่วันเดียวเป็นช่วงระยะเวลาที่สั้นมาก ถ้าหายเจ็บเลยก็วันเดียวอะวันเดียว2วันก็หายเจ็บอะค่ะ แต่ครั้งก่อนนี่ประมาณอาทิตย์หนึ่งอะค่ะ ก็จะหายเจ็บ ก่อนมาใช้บริการที่นี่นะคะ ก็มีเพื่อนแนะนำมาค่ะ แล้วก็ เราก็ดูจากทางอินเทอร์เน็ตด้วยนะคะ เห็นว่าที่เนี่ยเป็นสถานที่ที่สวยนะคะ แล้วก็ได้ยินมาว่าบริการดี คุณหมอทำหน้าอกสวยก็เลยมาค่ะ ก็จริงอย่างที่พูดนะคะ แล้วก็เกินคาดด้วยซ้ำไปค่ะ ส่วนเพื่อนๆนะคะที่สนใจที่อยากทำศัลยกรรมนะคะ ก็อยากให้ทุกคนคิดพิจารณาให้ดีนะคะ แล้วก็เลือกในสิ่งที่ดีที่สุด เพราะว่าคุณกำลังจะนำเอาสิ่งที่มันไม่ใช่ของตัวเองเข้ามาสู่ในร่างกาย ซึ่งจะอยู่กับเราตลอดชีวิตนะคะ มันเป็นการตัดสินใจครั้งสำคัญครั้งหนึ่งนะคะ ก็อยากจะให้คิดให้ดีๆ แล้วก็ศึกษาข้อมูลให้เยอะๆ แล้วก็แนะนำให้เลือกสถานที่ที่สะอาดปลอดภัย แล้วก็เรามีความมั่นใจในสถานที่ที่นั้นนะคะ แล้วก็อยากจะแนะนำให้มาที่นี่ที่เลอลักษณ์ค่ะ เพราะว่าบรรยากาศเหมือนไม่ใช่โรงพยาบาลค่ะ เหมือนเราอยู่โรงแรม <laughs> ค่ะ แล้วก็มันก็ไม่มีความตึงเครียดในว่าเราจะมาผ่าตัดค่ะ เรารู้สึกว่าเหมือนเรามาเที่ยวค่ะ <laughs> แล้วก็ได้สวยกลับบ้านด้วยค่ะ